แนะนำรถอีกหนึ่งคันนะคะวันนี้นุชจัด Toyota CAMRY 2.5G ตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคัน คันนี้บอกเลยราคาสุดพิเศษมากราคาถูกสุดเลยสำหรับตัวท็อปสุดของเรา ไมล์ใช้งานแค่แสนกลางและปี 2019 บอดี้สีดำ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะ โครงสร้างหลักเดิมแท้โรงงานเลยภายในสวยหรู ออปชั่นมีมาให้แบบครบๆเลยหลังคาสลูปนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพสวยเลยรายละเอียดเพิ่มเติม มีอะไรน่าใช้งานกันบ้างสำหรับใครมองหาเก๋งซีดานสุดหรูไว้ใช้งานไปรับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กันนุชที่สำนักงานใหญ่อีกเช่นเคยนะคะเพชรยนต์นั่นเอง วันนี้อัปเดตรถสวยๆให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันสำหรับใครเนี่ยคะอยากได้เป็นตัวรถเก๋งซีดานเบนซินล้วนนะคะพร้อมความหรูหราความสปอร์ตนะคะนุชแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยคันนี้ Toyota CAMRY 2.5G ตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินเลย มาในราคาเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ ใช้งานมาแค่มือเดียวเลย การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน และที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วยนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยของตัวเครื่องยนต์เบนซิน ราคาถูกมากๆเลย 789,000 ไมล์ใช้งานคันนี้อยู่ประมาณแสนกลางเท่านั้นเลยนะคะบอกเลยว่าตัว Camry เนี่ยนะคะไมล์ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจอยู่นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่างรายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานบ้างเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลย ด้านหน้าตัวรถเนี่ยนะคะดีไซน์ด้วยตัวกระจังหน้าสีดำนะคะพร้อมโลโก้โตโยต้าเป็นสีโครเมียมอยู่สภาพสวยเป็นรถหน่วยงานเนี่ยใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาให้แบบครบๆเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานเลย และยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้รอบคันเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวฝากระโปรงคันนี้นะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยรักยิ้มค่ะอยู่สภาพเดิมโรงงาน กระจกรอบคันนี้ค่ะได้เป็น part เดิมโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะคะโป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมานะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้นี่นะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะราคาดีและรถสวยแน่นอนค่ะโป่งซุ้มล้อเรียบเนียนนะคะไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน ได้แม็กลายสปอร์ตหล่อมาแล้วขอบ 18 นะคะตัวนี้ และดอกยางได้ยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลย เดี๋ยวดอกยางนุชดูแลให้ใหม่เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วเตรียมซันรอบคันอยู่สภาพสวยเลยคุณพี่ขาไม่มีรอยริ้วรอยเลยนะคะ สภาพสวยกริบๆแบบนี้นะคะ กระจกรอบคัน part เดิมแล้วจากโตโยต้ามือเปิดคันนี้นะคะ ได้เป็นสีโครเมียมค่ะ สภาพสมบูรณ์เลย ภายในนะคะคุมโทนด้วยสีดำได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพไม่มีช้ำเลยคอนโซลกลาง มาพร้อมลายไม้เกียร์ออโต้ มาพร้อมจอกล้องถอยหลังมีมาให้พวงมาลัย multifunction ครบถ้วนเลยนะคะ ตัวลายไม้ลายสปอร์ตคอนโซลหน้าอยู่สภาพสวยนะคะไม่มีช้ำเลยคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตแท้นี่นะคะน็อตเดิมเลยคันนี้นุชการันตีให้เลยนะคะ 789,000 บาทเท่านั้นเลยได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ ภายในสวยการันตีโครงสร้างมาให้รอบคันเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีคันนี้ค่ะน็อตเดิมโรงงานเนี่ยสติกเกอร์มอกติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็น แผ่นเพจสีดำวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลยตัวเครื่องตัวถังเช็คได้น็อตเดิมโรงงานภายในรถไม่มีช้ำเลยนะคะแล้วก็หลังคาสลูปอยู่สภาพสวยเลยเปิดปิดแบบไฟฟ้ามาให้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนคุณพี่ขาใครได้ไปคุ้มค่าเลย ผ่อนประมาณ 12,000 เท่านั้นนะคะพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 2.69% มือเปิดนะคะเป็นสีโครเมียมเลยนะคะภายในห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะนั่งสบายๆไม่มีแออัดเลยแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยตัวเบาะอยู่สภาพสวยไม่มีริ้วรอยช้ำเลย ภายในกว้างนั่งสบายเครื่องยนต์ดีขับดีอึดถึกทนขับนุ่มนะคะ แล้วก็อ่ะ ซอกประตูน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยคุณพี่ขาไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะน็อตเดิมโรงงานแผงประตู ม่านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้สวยๆเลยเรียบสันรอบคันสภาพสวยค่ะ กระจกรอบคันไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดไฟท้ายคันนี้ อยู่สภาพเดิมโรงงานเลย ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนไฟท้ายมา กันชนติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วเพิ่มเติมด้วยนะคะโลโก้ต่างๆ มีมาให้เห็นแบบนี้ครบถ้วนเลยคุณพี่ขาภายในสวยนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดรอบคันคันนี้ก็เดิมโรงงาน กระจกด้านหลังนะ part เดิมแล้วโตโยต้าแท้เลยหลังคาไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน ติดตั้งฟิล์มมืดมาให้แล้วรอบคันเลยคุณพี่คะเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยคะคันนี้ห้องเก็บสัมภาระนะคะ บอกเลยว่าเก็บสัมภาระได้จุกๆกว้างขวางแบบนี้ โครงสร้างด้านหลังไม่มีการโดนชนท้ายมานะคะ ยังมีในส่วนของช่องหน้าต่างเล็กนะคะ เพื่อหยิบของด้าน ตัว ห้องเก็บสัมภาระโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถคันนี้เขาก็อำนวยความสะดวกมาให้แล้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ มีมาให้จากโรงงานแล้วยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยคุณพี่ ไม่มีริ้วรอยช้ำแน่นอนนะคะ เปิดขึ้นมาแล้วน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมนะคะ โครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์เดิมเลย ภายในสวยนะคะ คอนโซลต่างๆ มีมาให้ครบเลย แล้วก็ตัวซิลิโคนด้านหลังนะคะ ใช้เล็บจิ้มเห็นได้ชัดโครงสร้างไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน การันตีให้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหาอยู่นะคะ Camry 2.5G ตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินนะคะวันนี้นุชจัดมาให้ดูอีกแล้ว 1 คัน แนะนำเลยคันนี้น่าใช้งานนะคะไมล์ใช้งานอยู่ประมาณ 150,000 โลเท่านั้นเลยกับราคาถูกๆนะคะ 89,000 ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนประมาณ 11,000 11,000 12,000 ประมาณนี้ ภายในกว้างนะคะ สวยเดิมตัวเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้คอนโซลนะคะ อยู่สภาพสวยแบบนี้ คอนโซลกลางนะคะ มาพร้อมลายไม้เดิมโรงงานสวยๆ หลังคาสลูปมีมาให้ครบโครงสร้างต่างๆ นี่เลยนะคะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้ไม่มีช้ำตัวม่านด้านหลังนะคะ เปิดปิดไฟฟ้ามีมาให้แล้ว แล้วก็สีด้านข้างเรียบเนียนกระจกรอบคัน part เดิมด้วยนะคะจากโตโยต้าเลยภายในนะคะสวยหรู ออปชั่นฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยพวงมาลัย multifunction มาพร้อม push start จอกลางกล้องถอยหลังเนี่ยค่ะคอนโซลกลางสวยเดิมเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเรียบร้อย เสาบีทั้งสองข้างค่ะน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสภาพสวยแบบนี้นะคะบอกเลยการันตีให้นะคะสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เห็นแล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ขามารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านในนิดนึงนะคะว่ามีอะไรมาดูบ้างคันนี้อะ นี่เลยนะคะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้ก็จะได้เห็นตัว โชว์เรือนไมล์นะคะแท้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction มาพร้อมระบบนะคะรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียง Siri ไมล์ใช้งาน 151,896 กิโลคือไมล์แท้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสวยเลย มาพร้อมจอกลางกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อเป็น CarPlay ได้นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้สวยๆนะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วโหมดต่างๆ Eco โหมดสปอร์ตมีมาให้ครบ Wireless Charge หรือว่าที่เสียบโทรศัพท์ไร้สายมีมาให้แล้วเรียบร้อย คอนโซลหน้าสวยเดิมแบบนี้เลยคุณพี่ โอ้โห คุ้มค่ามากๆ ที่บังแดดนะคะ เปิดปิดแบบออโต้มีมาให้ครบเลยภายในสวยนะคะสำหรับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ การจัดไฟแนนซ์หรือเป็นราคาซื้อสดนะคะ สามารถสอบถามพูดคุยได้เลยนี่นะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้กว้างขวางแบบนี้มองได้ชัดเลยคุณพี่นี่นะคะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังตัวรถติดตั้งมาถึง 4 จุดเลย แล้วก็ด้านหน้าอีก 2 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้การันตีเลย ความปลอดภัยความสะดวกสบายนะคะ ครบเลยคันนี้มีมาให้ครบนี่นะคะ จอกลางเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ได้ด้วย แล้วก็พวงมาลัย multifunction มีในส่วนของที่ล็อกความเร็วเพิ่มเติมมาให้แล้วสำหรับตัว 2.5G ที่ปรับเบาะ save เบาะมีมาให้นะคะ เปิดปิดกระจกออโต้ central lock มีมาให้ครบถ้วน กระจกรอบคันนะคะ part เดิมจากโตโยต้าเลยคันนี้แนะนำได้เลย 789,000 บาทเท่านั้นนะคะกับตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซิน สวยคุ้มประหยัดแน่นอนค่ะคันนี้ขับดีขับนุ่มเครื่องอึดถึกทนแน่นอนนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะ โทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังอยู่สมบูรณ์แค่ไหนบ้าง ไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยฝาครอบเครื่องอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะสำหรับตัวนี้นะ 2,500 ซีซีภายในหน้าห้องเครื่องสวยกริบเลยน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนไม่มีริ้วรอยฉีกขาดสติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็นโครงสร้างต่างๆคานหน้า ตัวภายในหน้าห้องเครื่องไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยคุณพี่ขาใครมองหาเก๋งซีดานสุดหรูเบนซินล้วนหรือว่าเป็นตัวท็อปเลยคันนี้แนะนำเลย Camry 2.5G มาในปี 2019 กับราคา 789,000 บาทเท่านั้นนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว Camry มือ 2 เข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ